นั้นโครงการเลิกบุหรี่เริ่มที่บ้านเป็นโครงการที่วางรากฐานอยู่บน การวิจัยจริงๆนะ
การรณรงค์เรื่องเลิกบุหรี่นั้นเป็นเรื่องที่ยาก ดังนั้นคนที่จะทำงานเรื่องบุหรี่จะต้องมีความอดทน
จะเห็นได้ว่าคนในครอบครัวเริ่มให้ความสำคัญ และผลกระทบที่เกิดจากบุหรี่มือสองเป็นส่วนใหญ่มากขึ้น
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر.
อัลฮัมดุลิลละห์ในนามมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทย สสม.ขอต้อนรับทุกท่านในเวทีลงนามความร่วมมือ MoU ซึ่งถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยู่ภายใต้โครงการเลิกบุหรี่เริ่มที่บ้าน ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวนี้ก็เพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างองค์กรหรือหน่วยงานในพื้นที่ ที่พร้อมจะสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ
เป้าหมายเพื่อให้ทุกๆครอบครัวสามารถลดผู้สูบบุหรี่และผลิตภัณฑ์ยาสูบอื่นๆ จึงเป็นเป้าหมายหลักที่มูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยวางแผนและได้ดำเนินงานโครงการเลิกบุหรี่เริ่มที่บ้านในการควบคุมการบริโภค หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในวันนี้จะส่งผลและได้รับการสนับสนุนในการทำงานต่อไปอย่างยั่งยืน
ผมเชื่อมั่นว่าถ้า3จังหวัดทำงานสำเร็จ 5 จังหวัดทำงานสำเร็จกทม.ทำงานสำเร็จ อันนี้จะเป็นต้นแบบสำคัญ ขอใช้โอกาสนี้เป็นการเปิดพิธี ลงบันทึกความร่วมมือร่วมกันนะครับ
ที่เราทำ MoU วันนี้ มีหน่วยงานบุคลากรที่สำคัญก็คือหน่วยงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และมัสยิดซึ่งอยู่ในความดูแลของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด อัลลอฮ์คงจะประทานความเป็นบารอกัต
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين.
เลิกบุหรี่บ้านละคน